ครับสวัสดีครับชาวนาทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของกรกฎาคมแล้วก็ต้นเดือนสิงหาคมนะครับก็เป็นช่วงของกลุ่ม ข้าวนาปรังรอบที่สองก็กำลังทยอยเกี่ยวกันไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ตัดสินใจที่จะทำนาปรังรอบที่สามกันนะครับก็เลยถือโอกาสนี้มาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวปลูกที่จะใช้ในช่วงนาปรังรอบที่สามนะครับหรือบางคนอาจจะเก็บปลูกไว้ทำพันธุ์ในรุ่นนาปรังรอบที่หนึ่งของปี หกห้าทับหกหก กันนะครับครับมารู้จักกันเลยนะครับว่าสายพันธุ์ที่เราแนะนำในช่วงนี้นี่สำหรับข้าวนาปรังก็คือสายพันธุ์อะไรนะครับนี่เลยนะครับ ไก่ทองคำแปดเก้านะครับนี่ก็คือเป็นไก่ทองคำแปดเก้า นะฮะหรือจะเป็นไก่ทองคำหนึ่งร้อยนะก็ได้ทั้งสองสายพันธุ์นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำอยู่สองสายพันธุ์ในตระกูลไก่ทองคำนะครับครับ สำหรับพันธุ์ข้าวปลูกไก่ทองคำแปดเก้านะครับอันดับแรกเลยนะที่จะเน้นในวันนี้ก็คือไก่ทองคำแปดเก้านะจัดเป็นข้าวเจ้านาปรังพื้นแข็งนะครับก็คือเป็นข้าวเจ้านาปรังพื้นแข็งอายุการเก็บเกี่ยวจะอยู่ที่เก้าสิบวันหลังจากทำการหว่านนะครับนะหรือว่าถ้ากระทบอากาศหนาวเย็นก็จะยืดไปอีกนิดหนึ่งแต่ในช่วงนี้นี่ประมาณต้นเดือนสิงหาเนี่ยจะอยู่ในช่วงนาปรังรอบสามเป็นฤดูฝนนะครับก็จะเข้าสู่ในภาวะปกติ นะครับที่เราแนะนำในช่วงนี้เพราะว่าไก่ทองคำในแปดเก้าในช่วงนี้เพราะว่าหนึ่งเป็นข้าวอายุสั้นนะครับก็คืออายุการเก็บเกี่ยวก็คือเก้าสิบวันนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของลักษณะลำต้นของไก่ทองคำแปดเก้าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับไก่ทองคำแปดเก้าเนี่ยลักษณะต้นเตี้ยนะต้นสูงอยู่ประมาณแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะหรือว่าประมาณเมตรกับอีกสิบเซนนะก็ตั้งแต่อยู่เฉลี่ยแล้วประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะครับต้นเตี้ยไม่พอยังต้นแข็งอีกต่างหาก นะครับต้นเตี้ยต้นแข็งต้นเตี้ยต้นแข็งข้อดีคืออะไรคือทำให้ข้าวนี่ไม่ล้ม นะครับแล้วเกษตรกรชอบรถเกี่ยวก็ยิ่งชอบนะเกี่ยวง่ายนะครับรถข้าวไม่ล้มนะครับนอกจากต้นเตี้ยต้นแข็งเรายังแตกกอดีจัดเป็นข้าวนาปรัง ที่แตกกอดีมากนะครับสำหรับไก่ทองคำแปดเก้านะครับนี่คือลักษณะทางลำต้นนะฮะต้นเตี้ยต้นแข็งแตกกอดีข้าวไม่ล้มนะครับถ้าไม่โดนพายุหมุนจริงๆนี่ไม่ล้มเลยนะสำหรับไก่ทองคำแปดเก้านะครับมาดูต่อไปในเรื่องของลักษณะรวงลักษณะเม็ดนะครับเม็ดเป็นลักษณะของระแงะนี่จับทีก็คือเม็ดหัวเม็ดท้ายนี่จะซ้อนกันแบบนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าระแงะทีในทำระแงะทีนี่จะทำให้จำนวนเมล็ดต่อรวงนี่จะมากขึ้นพอเม็ดมากขึ้นทำให้ผลผลิตสูงนะครับค่าเฉลี่ยของ ผลผลิตของไก่ทองคำแปดเก้าของภาคอีสานจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กิโลต่อไร่ แต่เราจะโดยทั่วไปก็จะได้อยู่ตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะครับอันนี้ก็คือไก่ทองคำแปดเก้าในเรื่องของผลผลิตนะจัดเป็นข้าวที่ผลผลิตข้าวอายุสั้นที่ผลผลิตนี่เยอะมากตอนนี้ก็กำลังโด่งดังอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะทางภาคอีสานนะครับเนื่องจากทางร้านไทยเจริญเราเองเราก็ได้ขายไปทั่วประเทศเลยไม่ว่าไกลสุดก็คือทางสุราษฎร์นี่เหมารถมาเอาเข้าไปเลยนะครับก็กำแพงเพชรพิจิตรพิษโลกนะทางตะวันออกทางฉะเชิงเทราแปดริ้วก็มาขนกันไปบ่อยนะครับนี่ก็คือไก่ทองคำแปดเก้าที่กำลังโด่งดังในปัจจุบันนี้นะครับ ในเรื่องของลักษณะของเมล็ดนะครับเมล็ดของไก่ทองคำเป็นลักษณะของเมล็ดยาวใหญ่เลยนะครับจัดเป็นข้าวนาปรังที่มีเมล็ดยาวใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรสบายใจได้เลยว่าเรื่องของเมล็ดของไก่ทองคำนี่จัดเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ยาวใหญ่มากครับแล้วก็น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กิโลต่อไร่ ลักษณะของไก่ทองคำพันธุ์แท้เนี่ยกระสอบต้องเป็นแบบไหนนะถึงจะเป็นรูปของแท้เนื่องจากความดังของไก่ทองคำแปดเก้าเนี่ยทำให้มีการลอกเลียนแบบมีการแอบอ้างว่าเป็นตัวเดียวกันกับไก่ทองคำแปดเก้าเดี๋ยวเรามาดูที่มาที่ไปทำไมว่าเขาแอบอ้างกันว่าเหมือนกันนะครับอันดับแรกเลยเรามาดูลักษณะของแท้เลยนะครับ กระสอบของแท้ไก่ทองคำต้องเป็นกระสอบสีแดง นะกระสอบสีแดง นะครับพอดังขึ้นมาก็มีการมาเลียนแบบว่าเป็นกระสอบสีแดงเลยนะครับนี่ของแท้เลยต้องมีไก่กระสอบสีแดงนะครับ ข้อจุดสังเกตต่อไปก็คือตรงนี้เลยครับต้องมีโลโก้ไก่ทองคำ นะต้องมีโลโก้ไก่ทองคำเท่านั้นอันนี้ลอกเลียนแบบไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทไก่ทองคำเลยนะครับแล้วก็มีตัวหนังสือคำว่าตราไก่ทองคำนะตราไก่ทองคำนะครับอันนี้คือจุดสังเกตที่เป็นกระสอบของแท้แล้วก็มีตัวเลขแปดสิบเก้านะตัวเลขแปดสิบเก้านะครับอันนี้คือรูปแบบของกระสอบไก่ทองคำแปดเก้าของแท้แน่นอนทีนี้เรามาดูป้ายนะครับตรงป้ายตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดเกิดการแอบอ้างและมีการเลียนแบบกันเยอะนะครับเนื่องจากข้าวไก่ทองคำแปดเก้านี่จัดขึ้นทะเบียนในรูปกรมจากกรมการข้าวในในนามของกขหกหนึ่ง นะกขหกหนึ่งขึ้นทะเบียนถูกต้องเรียบร้อยนะครับทีนี้ที่เรียกว่าเป็นไก่ทองคำแปดเก้าเพราะว่าทางบริษัทนี้ได้เอากขหกหนึ่งมาปรับปรุงสายพันธุ์ใหม่นะปรับปรุงพันธุ์ใหม่เพื่อให้มีคุณลักษณะที่โดดเด่นดีกว่าเดิมเยอะนะครับแล้วแถวที่คัดออกมาเป็นทำเป็นสายพันธุ์นะก็คือเป็นแถวที่แปดสิบเก้า เราก็เลยเรียกกันว่าไก่ทองคำแถวที่แปดสิบเก้าทีนี้เรียกไปเรียกมาก็เรียกกันสั้นๆเลยว่าไก่ทองคำแปดเก้านะครับก็ขึ้นทะเบียนในนามของกขหกหนึ่งเพราะว่าเราพัฒนาปรับปรุงพันธุ์มาจากกขหกหนึ่งอายุการเก็บเกี่ยวยังคงเหมือนเดิมก็คือ เก้าสิบ วันนะหลังจากหว่านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละทำให้มีการเข้าใจผิดแล้วก็แอบอ้างกันเยอะว่าเป็นตัวเดียวกันกับไก่ทองคำแปดเก้าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะกขหกหนึ่งดั้งเดิมกับไก่ทองคำแปดเก้านี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับสำหรับไก่ทองคำแปดเก้าที่ได้ แจ้งไปแล้วก็คือต้นเตี้ยต้นแข็งแต่กอดีระแงจับถี่ผลผลิตเยอะ แต่กขหกหนึ่งต้นสูงไม่แตกกอผลผลิตอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยถึงพันพัน พันกิโลต่อไร่นะผลผลิตนี่จะไก่ทองคำแปดเก้านี่จะโดดเด่นกว่าเยอะต้นก็จะเตี้ยกว่านะครับเพราะฉะนั้นอาจะซื้อไก่ทองคำของแท้ต้องดูอย่างที่ผมบอกนะครับต้องมีกระสอบสีแดงที่สำคัญต้องมีโลโก้ไก่ นะถ้าไม่ใช่โลโก้ไก่ทองคำแล้วก็มีไก่ทองคำนี่แปลว่าไม่ใช่ของแท้แน่นอนแล้วตรงนี้นะครับเกษตรกรที่ดูนะครับก็ไปดูว่าเป็นกขหกหนึ่งเหมือนกันนี่ไม่ใช่บาง บางแบรนด์ยี่ห้อบางยี่ห้อนี่มีเขียนว่ากขหกหนึ่งจุดจุดจุดแปดเก้านะบอกว่าเป็นแปดเก้าอันนี้ไม่ใช่เลยนะครับระวังนะครับไปซื้อไก่ทองคำแปดเก้าแล้วได้กขหกหนึ่งออกมานะครับ ผลผลิตเอ่ยลำต้นเอ่ยจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะฉะนั้นของแท้ต้องอย่าลืมนะดูที่ตราไก่ทองคำถึงเป็นของแท้นะครับครับก็อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่เราแนะนำในช่วงของนาปรังรอบที่สามจะซื้อไปทำจำหน่ายเป็นปรังรอบสามหรือจะทำเป็นอ่าปลูกเก็บไว้ทำพันธุ์ต่อในรุ่นนาปรังถัดไปก็คือปีหกห้าทับหกหกก็ทำได้หนึ่งครั้งนะครับครับและอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เราแนะนำก็คือไก่ทองคำหนึ่งร้อยนะครับ สำหรับไก่ทองคำหนึ่งร้อยนี่ลักษณะตามชื่อเลยอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่หนึ่งร้อยวันนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยวันลักษณะลำต้นเป็นเอกลักษณ์ของไก่ทองคำเลยนะของซีรีส์ไก่ทองคำก็คือหนึ่งต้นเตี้ยแต่กอดีระแงจับถี่ทีนี้ข้อโดดเด่นของไก่ทองคำหนึ่งร้อยก็คือในเรื่องของต้านโรคต้านเพลี้ยได้ดีทำง่ายแล้วก็เมล็ดนี่สวยมากเลย นะครับแถมน้ำหนักเนี่ยก็อยู่ค่า น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลต่อไร่นะครับก็คือทำง่ายไม่ค่อยมีโรคไม่ค่อยมีแมลงกวนนะครับนี่ก็คือไก่ทองคำหนึ่งร้อยเดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะมาเจาะจงรายละเอียดเรื่องของไก่ทองคำหนึ่งร้อยอีกทีหนึ่งส่วนวันนี้ก็ย้ำในเรื่องของไก่ทองคำแปดเก้าว่ากระสอบของแท้แล้วก็ผลผลิตลักษณะลำต้นเป็นอย่างไรครับครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเอาไก่ทองคำแปดเก้าตอนนี้สินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขานะครับก็มีอยู่ทางร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สารคามยะโสอุบลแล้วก็จังหวัดบึงกาฬนะครับอันนี้ก็คือสาขาของร้านไทยเจริญทุกสาขานะฮะสามารถสั่งซื้อได้นะครับครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดร้านไทยเจริญขอจบการแนะนำสินค้าไก่ทองคำแปดเก้าไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ